ครับ สวัสดีครับ ผม Coach Tui ทักษะกีฬาคู่ทักษะชีวิตครับ สำหรับแบบฝึกวันนี้ที่เราจะมาฝึกกันคือเรื่องการเลี้ยงบอลนะครับ เราจะเริ่มจากการฝึกแบบจากคนที่ไม่มีทักษะอะไรเลยนะครับ เพิ่งจะหัดเริ่มเล่นบอลใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวแบบฝึกเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
เราจะเริ่มฝึกจากการเลี้ยงบอลตรงไปข้างหน้าก่อนนะครับ การจัดระเบียบร่างกาย พยายามเงยหน้า กางแขนสร้างสมดุลนะครับ วิ่งด้วยปลายเท้า ย่อเข่าเล็กน้อยนะครับ ใช้ตำแหน่งหลังเท้า ค่อยๆดันบอลไปข้างหน้า สลับกับแตะวาง แตะวาง แตะวาง ต้องควบคุมน้ำหนักเท้าที่กระทบบอลบริเวณด้านหลังของบอลด้วยนะครับ ไม่ให้ไกลเกินไป ให้อยู่ในการครอบครองได้ครับ และเมื่อชำนาญแล้ว สิ่งสำคัญที่สุดของการเลี้ยงบอลเลย คือเราต้องฝึกจนสามารถเลี้ยงบอลไปโดยแทบไม่ค่อยมองบอลเลยครับ คือการเงยหน้านั่นเองครับ
เงยหน้าเพื่ออะไร เงยหน้าเพื่อมองเพื่อนร่วมทีม มองคู่แข่ง มองจุดพื้นที่ที่จะไปที่เราจะเลี้ยงไปนะครับ ถ้าเราก้มหน้าก้มตาเลี้ยง เราก็จะไม่สามารถเห็นใครที่มาเข้ามาอยู่ใกล้บริเวณเราได้ถูกไหมครับ แต่เราสามารถเงยหน้าฝึกไว้จนเป็นชินแล้วกับตัวเองก็คือ ถ้าเราเงยหน้า เราก็จะสามารถมองคาดการณ์สถานการณ์ต่างๆ ที่เราจะทำต่อไปได้นะครับ การเลี้ยงนะครับ ให้ทุกคนลองไปฝึกกันดูนะครับ จะได้สามารถพัฒนาได้ทั้งเลี้ยงข้างเท้าด้านในข้างเท้าด้านนอก แล้วก็เลี้ยงด้วยความเร็วมากขึ้นด้วยนะครับ เดี๋ยวลองมาชมครับ
แบบที่ 1 เลี้ยงเป็นแนวตรง พยายามฝึกทั้งเท้าซ้ายและเท้าขวาด้วยนะครับ แบบที่ 2 เพิ่มความหลากหลายในการใช้ส่วนต่างๆของเท้านะครับ ฝึกใช้ทั้งข้างเท้าด้านในและข้างเท้าด้านนอกนะครับ สังเกตคือจุดสำคัญคือการใช้ข้อเท้าสะบัดข้อเท้านะครับ พยายามควบคุมน้ำหนักที่กระทบบอลด้วยนะครับ แบบที่ 3 เปลี่ยนมาฝึกเท้าซ้ายนะครับ เหมือนกันครับ พยายามสะบัดข้อเท้า ใช้ส่วนที่สัมผัสทั้งข้างเท้าด้านในและข้างเท้าด้านนอกนะครับ ควบคุมน้ำหนักอย่าให้แตะแรงจนเกินไปนะครับ แบบที่ 4 ใช้ข้างเท้าด้านใน เลี้ยงบอลทั้งซ้ายและขวาครับ พยายามควบคุมน้ำหนัก แตะให้พอดีนะครับ แบบที่ 5 ฝึกใช้ฝ่าเท้าดึงบอลทั้งซ้ายและขวาครับ พยายามฝึกใช้ฝ่าเท้าดึงบริเวณส่วนบนของบอล ให้ได้น้ำหนักพอดีนะครับ ฝึกใช้ทั้งเท้าซ้ายและเท้าขวาให้ต่อเนื่องเลยนะครับ แบบที่ 6 ใช้ข้างเท้าด้านในและด้านนอก แตะสลับทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับ พยายามควบคุมน้ำหนักแตะ ให้พอดีนะครับ อย่าให้แรงเกินไป และก็อย่าให้เบาเกินไปครับ มุมในการแตะก็สำคัญนะครับ แบบที่ 7 ฝึกการโยกหลอกทั้งซ้ายและขวา ทุกครั้งที่โยกหลอก พยายามคุมน้ำหนักในการแตะบอลครั้งต่อไปให้ได้ด้วยนะครับ อย่าให้แรงเกินไปนะครับ ตำแหน่งในการแตะหลบแต่ละครั้งก็มีความสำคัญนะครับ
โค้ชจะมาทวนให้แล้วกันนะครับ จุดประสงค์ของการฝึกการเลี้ยงนะครับ สำคัญคือเราต้อง เงยหน้ามองรอบๆนะครับ เมื่อเราชำนาญแล้วเราเงยหน้าได้ครับ แต่เรายังไม่ชำนาญเราก็ก้มหน้าดูบอลได้ แต่พยายามใช้ชำเลืองมองไประยะระยะนะครับ สำคัญคือตำแหน่งสัมผัสบอลก็คือด้านหลังของบอลนะครับตำแหน่งที่ต้องการไปก็คือแตะด้านหลังของบอล ตำแหน่งส่วนตำแหน่งที่สัมผัสบอลเราสามารถเลี้ยงด้วยหลังเท้าข้างเท้าด้านใน สามารถใช้ได้ทุกส่วนของเท้าเลยครับ ฝึกให้ชำนาญเลยครับ ก็ยังไงก็ไปฝึกกันดูนะครับ ลองฝึกให้ชำนาญทั้งข้างเท้าด้านในและข้างเท้าด้านนอกครับ ทั้งหลังเท้า สามารถเลี้ยงไปได้ทุกอย่างทุกส่วนของเท้า สามารถใช้ในการเลี้ยงบอลได้ทั้งหมดนะครับ ก็ยิ่งฝึกฝนยิ่งชำนาญครับ สำคัญคืออย่าท้อแท้ครับ สู้ๆครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับ ที่ชอบคลิปนี้นะครับ หรือคิดว่ามีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยฝากกดแชร์ กดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ Coach Tui ทักษะกีฬาคู่ทักษะชีวิตครับ